สวัสดีค่ะ kirari tv ค่ะ วันนี้บ้องหยิบนำเอา dry shampoo นะคะ สูตรที่ขอบอกว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแล้วก็ฮิตมากๆในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศเองเหมือนกันนะคะ ดังมากๆค่ะ จากนี้เลย Batiste นะคะ Batiste ส่งมาให้ครบเลยนะคะ น่ารักมากๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้หยิบมา รีวิวให้ชมกันละกัน เพราะว่าเขามีหลายสูตรค่ะ นี่ หน้าตาเป็นกระป๋องแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็น dry shampoo หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะ dry shampoo คืออะไรนะคะ dry shampoo ก็คือว่าแชมพูที่ไม่ต้องสระผม คือหลักการของเขานี่มันไม่ยากค่ะ ก็คือ เขาจะใช้ลักษณะที่เป็นสเปรย์แป้งนะคะ ก็คือฉีดลงบนเส้นผมเนี่ยเพื่อดูดซับความมันบนหนังศีรษะของเราเนี่ยออกไป จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแทนที่แบบหัวจะมันเปียกๆใช่ไหมคะ ก็จะดูแห้งแล้วก็ดูสดชื่นขึ้น พร้อมกับกลิ่นที่ออกมาช่วยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยผมสะอาดหอมอะไรแบบนี้ ซึ่งหลายๆแบรนด์ออกมาก็อาจจะออกมาแบบไม่เยอะ แต่ว่า Batiste เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ออกมานานมากแล้วพอสมควรนะคะ ที่เมืองนอกแล้วก็ฮิตมากๆ เขามีหลายสูตรแล้วก็หลายกลิ่นค่ะ อย่างนี้อันนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็น original นะคะ กลิ่นของเขาก็จะแบบสะอาดสะอาด ตัวนี้จะจะเป็นสูตร Clean and Classic Original นะคะ ก็เป็นรุ่นแรกที่ออกมานะคะ ก็กลิ่นแบบแป้งเด็กอะหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาถึงกลิ่นที่ชอบสูตรก็ว่าได้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น Fruity and Cheeky Cherry นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบ เอ่อ หอมๆ แบบผลไม้ผลไม้น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Sassy and Daring Wine นะคะ ก็ คือกลิ่นมันจะออกแนวแบบเซ็กซี่ แบบว่าเหมือนประมาณว่าไปเที่ยวกลางคืน หรือว่าจะออกแนวแบบผู้หญิงแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ คือสามสูตรนี้เนี่ย ไม่ต่างกัน ต่างกันที่กลิ่นเท่านั้นเองนะคะ คือฉีดไปจะทำให้โคนผมของเราเนี่ยแห้งสะอาด แล้วก็ คือกลับมาเหมือนแบบเพิ่งสระผมใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะคะ Dry Shampoo เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Volume นะคะ ตัวนี้เมื่อฉีดแล้วเนี่ยมันจะทำให้โคนผมของเราเนี่ยพองขึ้นด้วยนะคะ คือแทนที่แบบผมอย่างเงี้ยจะรีบแบนใช่ไหมคะ อย่างวันนี้ไปตะลอนมาทั้งวันแล้ว ก็อาจจะแบบมีกลิ่นอาหารกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยติดผมมาบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Dry Shampoo จุดเด่นของเขาก็คือว่าบางทีเราแฮงเอาท์อะกลับมาดึกเครียดสระผมหรือว่าที่เมืองนอกทำไมถึงฮิตคืออากาศเขาหนาวมากถูกป่ะจะให้เขาสระผมทุกวันก็แบบ ขอคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นหลังๆนี้มีหลายยี่ห้อออกมามากนะคะ เรื่อง dry shampoo เนี่ย เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ชอบกินอะไรแบบมีกลิ่นอะเนื้อย่างชาบูอะไรสารพัดเลย ทีนี้เนี่ยถ้าจะสระผมทุกวันช่วงหน้าหนาวก็ก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจนิดนึงนะ เพราะว่ามันหนาวมากๆ ก็จะมีตัว dry shampoo เนี่ยช่วยค่ะสำหรับเมืองไทยเนี่ยก็ ถือว่ากลางๆนะจะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบเออถ้าผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็สระทุกวันก็ก็โอเค แต่ว่าถ้าใครที่ผมยาวแล้วบางทีกลับมาดึกมากๆขี้เกียจสระผมก็สามารถใช้ตัวนี้แบบประทังชีวิตไปอีกหนึ่งวันได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาสาธิตให้ดูดีกว่าว่าใช้ยังไงเนาะ ต้องขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ สูตร Cherry นะคะ Fruity and Cheeky Cherry นะคะ มาฉีดให้ชมกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวครึ่งหนึ่งต้องจะฉีดแบบตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะใช้ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Volume นะคะ ฉีดครึ่งนี้ให้ดูนะคะ วิธีการใช้เนี่ยไม่ยากค่ะ คือขั้นแรกเนี่ยเขย่ากระป๋องก่อนนะคะ เสร็จแล้วกะระยะประมาณ หนึ่งฟุตนะคะ สามสิบเซน แล้วก็เปิดเปิดผมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดตรงที่โคนผม แบบนี้ เสร็จแล้วก็ขยี้มันนิดนึง อืม อันนี้มันจะออกกลิ่นน่ารักน่ารักนะคะ ก็ฉีดให้ทั่วค่ะ ข้างหลังด้วย คือถ้าสมมุติว่าเราไปฉีดมันใกล้เกินไปนะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาว่าเป็นแบบผงแป้ง เป็นฝุ่นแบบเป็นเม็ดๆนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครที่แบบใส่เสื้อสีเข้มอะไรอย่างเงี้ย ตอนฉีดก็แนะนำให้คลุมผ้าขนหนูอะไรนิดนึง เพราะว่าบางทีมันจะเป็นฝุ่นแป้งเป็นขาวๆนะคะ อาจจะแบบโดนเสื้ออะไรอะไรอย่างนี้ได้ ก็เดี๋ยวอีกข้างนึงมาฉีดด้วย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Volume นะคะ ดูว่าต่างกันไง ตัวนี้ก็เปิดผมขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องขยี้มานิดนึงนะคะ ตัวนี้กลิ่นมันจะ หอมสะอาดสะอาดกลิ่นธรรมดาค่ะ อืม ตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าโคนผมอาจจะแข็งขึ้นนิดนึง แข็งกว่าตัวเชอรี่นะคะ เมื่อฉีดแล้วต้องรีบขยี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นขาวๆแบบนี้ อ่ะ เราก็ขยี้มันนิดนึง ถ้าคนสมัยก่อนเวลาแบบคันหัวมากๆเขาจะเอาเอ่อแป้งฝุ่นใช่ปะโรยแล้วก็หวี อันนี้ก็ออกมาเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็จะเป็น dry shampoo แบบสเปรย์แบบนี้ เราฉีดแล้วเห็นไหมมันก็จะแบบพองๆนิดนึงนะคะ ต่างกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติเอ่อไม่อยากพอง คืออยากแบบสางอะไรอย่างนี้ก็หวีได้ค่ะ อันนี้เป็นหวีที่ เอ่อพิเศษนิดนึงนะคะ จะไม่ใช่หวีปกติ คือมันจะช่วยทำให้ผมอะ คือไม่พันกันอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้แค่นี้เอง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการใช้ dry shampoo ง่ายๆค่ะสำหรับวิธีการใช้ก็มีเท่านี้เองนะคะ ง่ายๆ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ คือฉีดให้ห่างจากโคนผม สามสิบ เซนนะคะ ฉีดแล้วก็ขยี้ แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยหวี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการใช้ dry shampoo นะคะ ง่ายๆเอง นี่ก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับแบรนด์ Batiste นะคะ มีหลายสูตรมากเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบแบบผม volume เยอะๆหน่อยก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่โคนผมก็จะแข็งขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ส่วนอีกสามกลิ่นที่เหลือก็จะเป็น dry shampoo ที่มีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป ยังไงก็ลองไปเลือกเลือกใช้กันค่ะ สำหรับวันนี้ kirari tv ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ